สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแลงเนาะ
มาพี่น้องกินข้าว สบายดีพี่น้อง กินข้าว มา มา
อีพ่อ
ไข่มดแดง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีแน่
<laughs> อีแม่ก็ยังอายอยู่ อาหารเกิดมื้อนี้พี่น้อง เสียงนางก็เม่อๆ แน่เนาะ เนื่องจากว่าไข้แล้วก็เป็นหวัด ก็มีคั่วแมงจีนูนเนาะ แล้วก็ก้อยไข่มดแดง แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่แมงจีนูน แล้วก็แจ่ว แล้วก็ต้มเนาะ ต้มซดน้ำกินข้าวแลงพี่น้อง แซ่บบ่อ้าย
คักปานหยังพี่น้อง อาหารบ้านเฮาเนี่ย
แน่ แซ่บบ่พ่อ
สนัดใจ
<laughs> สนัดใจพ่อว่า แซ่บแซ่บ อีแม่ว่า
แกงหน่อไม้ใส่แมงขนูนมันก็เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ ภาพก็มืดๆ แน่เนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าเป็นยามแลง แมงขนูนไข่บ่นี่แม่ คือมีแต่ไข่
เออ จะใส่หมด
อ้ายเพิ่นไปไต่เบิ่งหนึ่งนี่ ไหลมาก็ขัวเลย ท่านผู้ชม
แมงขนูนตัวน้อยเนี่ย ตัวมันบ่ค่อยใหญ่ดอก
แมงขนูนเณรตัวนี้ พี่น้องเอ้ยนี่ แมงขนูนเณร
คือเก็บนะ
แมงจีนูน เดี๋ยวนางขอตัวกินข้าวก่อนเนาะ